สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Momen Studio นะฮะ และคลิปนี้เราจะมารีวิว Momen Together Extreme ล้อ 12 นิ้วคันนี้นะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะฮะใน YouTube Channel เนี่ยเรารีวิว Momen Together Extreme ล้อ 10 นิ้วกันไปแล้วนะ ซึ่งเป็นล้อไซส์เล็ก รุ่นนี้มีขนาดล้อให้เลือกทั้งแบบ 10 นิ้ว 11 นิ้ว แล้วก็ 12 นิ้ว สามารถลงชุดแต่งได้หลายตัวมาก แล้วก็ Custom Frame Custom ชุดแต่งต่างๆเนี่ยให้เป็นแบบที่ตัวคุณต้องการได้เลย ถ้าใครสังเกตใน Facebook ของ Momen เนี่ยถ้าคุณเข้าไปคุณจะเจอ Momen Together แบบมันจะมีหลากหลายสไตล์มากหรือแม้แต่ใน TikTok ลองเข้าไปดูใน TikTok ของ Momentech ก็ได้เผื่อจะเป็นไอเดียในการแต่ง Momen Together Extreme ของคุณนะครับ ตัวนี้เป็นตัวไซส์ล้อ 12 นิ้วนะครับ ล้อ 12 นิ้วเนี่ย นอกจากจะมีไซส์ล้อให้เลือกแล้วเนี่ย คุณยังสามารถเลือกว่าคุณอยากจะได้แบบ Single Drive หรือจะเป็นแบบ Dual Drive ขับได้ทั้งมอเตอร์หน้าและมอเตอร์หลังได้กำลังขับแบบเต็มๆ คันนี้นะเป็นคันของลูกค้าที่เตรียมนำส่งนะทำเป็นสีแดงขาว แล้วก็มีตะกร้าไว้ใส่ของด้วย ตัวนี้เป็นระบบ 60 โวลต์นะฮะความเร็วอยู่ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Dual Drive ก็คือขับทั้งมอเตอร์หน้าแล้วก็มอเตอร์หลังชุดแต่งเต็มๆหลายตัวนะฮะมีอะไรบ้างมาดูกัน อันดับแรกเลยนะครับตัวเฟรมเนี่ยเขาปรับเป็นเฟรมแบบท้ายโค้งสีขาวประกายมุก แล้วก็ใช้โทนสีแดงตัดนะฮะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า แล้วก็ตัวเบาะนั่งตัวนี้ทำเป็นเบาะนั่งตอนยาวสีแดงใช้แฮนด์พับสีแดงเก็บสายสีแดงแล้วก็ที่เหยียบเท้าสีแดงเพื่อให้เข้ากับธีมขาวแดงที่ลูกค้าต้องการตัวกระเป๋าเนี่ยทำเป็น special พิเศษนะปกติแล้ว Momen Together Extreme เนี่ยเราจะมีกระเป๋าใส่แบตเตอรี่ไว้อยู่แล้วนะฮะแต่ว่ากระเป๋าแบตเตอรี่ตัวเนี้ยลูกค้าอยากได้แยกก็คือตัวที่เป็นแบตเตอรี่ให้อยู่ข้างล่าง แต่ด้านบนเนี่ยเนื่องจากลูกค้ามีน้องหมาตัวเล็กๆนะฮะอยากเอาไปด้วยเขาก็เลยให้ทำเป็นช่องใส่น้องหมาแบบนี้นะครับก็สามารถเปิดได้พับได้ด้วยลมเข้าได้นะตอนขับเผื่อว่าอยากจะขับชิวๆกับน้องนะครับตัวนี้ก็เป็นตะข่ายเปิดเอาน้องเข้าได้ทางฝั่งนี้แบบนี้กระเป๋าเนี่ยนะครับด้านบนเนี่ยเขาจะมีช่องเอาไว้แบบว่าดูน้องหรือว่ามีขนมอะไรเงี้ยอยากให้น้องแล้วก็เปิดนะฮะเอามือสามารถล้วงให้น้องเอาหน้าโผล่ขึ้นมาก็ได้ เอามือล้วงให้อาหารแบบนี้ก็ได้ เนื่องจากเขาเป็นกระเป๋าที่แยกตอนกับแบตเตอรี่ลูกค้าบอกว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าอยากเอาออกมาด้วยเนี่ยก็คือเราสามารถเอากระเป๋าที่เป็นกระเป๋าน้องน้องหมานะครับออกมาทำเป็นกระเป๋าหิ้วแบบนี้ได้ด้วยนะครับไปซิ่งด้วยกันก็ไปซิ่งได้เลย หรือว่าปกติถ้าไม่ใส่น้องหมาน้องแมวเนี่ยเท่านี้ก็สามารถไปกับรถได้แล้วนะครับไม่ต้องจำเป็นต้องใส่กระเป๋าด้านบนก็ได้ อันนี้ก็เป็น option นะครับลูกค้าบอกมาว่าอยากได้นะเราก็จัดให้ในเรื่องของสเปคนะครับ Momen Together Extreme คันนี้นะทำความเร็วได้ที่ 80-85 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็น Dual Drive สามารถทำระยะทางต่อการชาร์จได้เนี่ยได้ที่ประมาณ 80 กิโลต่อการชาร์จเหลือเฟือนะครับถ้าคุณแบบใส่รถไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยระยะไปกลับ 80 กิโลเนี่ยถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานมากพอสมควรเลยนะ แล้วก็อย่างที่ผมบอกพกใส่ท้ายรถได้เนี่ยตัวแฮนด์เนี่ยเขาเป็นแฮนด์แบบพับได้ด้วยนะฮะสามารถพับเงี้ยแล้วก็ใส่ท้ายรถได้ก็จะไม่เกะกะมากนะนอกจากนี้ชุดแต่งอื่นๆนะฮะที่ลูกค้าใส่เป็น option เสริมขึ้นมาเห็นชัดๆก็คือจะมีตะกร้าตะกร้าตัวนี้เป็นตะกร้าแบบพับได้ด้วยนะแล้วก็มีชุดเฟรมไฟแต่งนะครับที่พักเท้าเป็นแบบตัวแต่งรวมถึงไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ซึ่งตอนนี้สว่างมากๆนะครับไฟหน้า ไฟหน้าเนี่ยลักษณะของเขาเป็นโปรเจคเตอร์นะครับบอกเลยว่ามองเห็นทัศนียภาพชัดแจ๋วแน่นอน ระบบโช้คเนี่ย Momen Together มีให้แล้วทั้งโช้คหน้าและก็โช้คหลัง ซึ่งโช้คหน้าเนี่ยเป็น signature ของเราเองนะฮะเป็นสิทธิบัตรของ Momentech โดยเฉพาะนะฮะทำให้การขับขี่เนี่ยทำได้นิ่งแม้กระทั่งขับขี่บนความเร็วสูงระบบไฟต่างๆเนี่ยยังมีมาให้เต็มระบบเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าที่เห็นเมื่อสักครู่นี้แล้ว ระบบล็อกนะฮะเขาก็จะเป็นระบบกุญแจนะครับสามารถเอามือบิดปุ๊บเนี่ยแล้วก็ล็อกเปิดเครื่องได้เลย ลูกค้าสั่งติดตั้งไฟเลี้ยวเพิ่มเติมเพื่อสร้างความปลอดภัยในการขับขี่นะครับสมมติว่าเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยปุ๊บด้านไฟเลี้ยวก็จะมีไฟวิ่งชัดเจนมากๆนะครับแล้วก็รวมถึงตัวไฟเบรกเนี่ยก็จะเป็น default ติดมาให้อยู่แล้วด้วย ระบบแตร เสียงดังฟังชัด รวมถึงพิเศษนะครับคุณจะเห็นเฟรมตรงนี้นะครับเป็นเฟรมไฟแต่งนะครับซึ่งลูกค้าสามารถกดปุ่มเพื่อเปิดไฟตรงนี้ได้นะครับนอกจากจะได้ความสวยงามแล้วเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยยังทำให้คนอื่นเห็นรถของเราได้ชัดเจนยิ่งขึ้นเพิ่มความปลอดภัยไปได้อีกอย่างตัวชุดไฟแต่งเนี่ยคุณสามารถปรับรูปแบบของไฟนะผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้แบบนี้นะก็จะมีไฟให้เลือกเล่นหลาย step อยู่พอสมควรนะฮะหรือจะสามารถตั้งเป็นไฟนิ่งๆ แบบนี้ก็ได้สีเขียวสีน้ำเงินอย่างเงี้ยครับหรือจะเป็นไฟวิ่งรูปแบบต่างๆ แบบนี้ก็ได้ สังเกตที่พักเท้านะครับที่ใส่มาให้ 2 อันแบบนี้เพราะว่าเวลาขับเนี่ยบางทีเรารู้สึกเมื่อยนะสามารถวางเท้าในลักษณะนี้ก็ได้นะครับหรือจะวางเท้าแบบลักษณะแบบนี้ก็ได้ หรือถ้าใครมีเด็กซ้อนหน้าเนี่ยก็สามารถเอาน้องวางเท้าด้านหน้าตัวนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะซ้อนกัน 2 คนเนี่ยก็สามารถวางเท้าหน้าหลังได้นะเห็นอย่างนี้เนี่ยสามารถซ้อนได้นะครับซึ่ง Momen Together Extreme คันนี้สามารถรองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 150 กิโลกรัมเห็นคันเล็กๆ พกไปเที่ยวอย่างนี้ได้คุณจะสังเกตเห็นว่าสเปคเนี่ยให้มาเต็มๆมาก ไม่ว่าจะเป็นระบบ suspension ระบบไฟต่างๆกำลังขับสมรรถนะต่างๆนะครับและก็ชุดแต่งงาน custom สามารถแต่งและ custom เป็นตัวคุณได้เลยนะฮะตัวเบรกนะครับที่ให้มาติดรถเลยก็จะเป็นระบบเบรกแบบดิสเบรกน้ำมันแล้วนะฮะที่เรียกว่า hydraulic disc brake อันนี้ก็ใช้แรงไม่เยอะใช้นิ้วสะกิดสะกิดก็สามารถเบรกได้แล้ว หรือถ้าใครอยากจะเพิ่มให้เป็นระบบ regenerative brake system หรือว่าที่เรียกว่า engine brake นะครับก็สามารถบอกให้เราเปิดระบบ regenerative brake ให้ได้ด้วยนะครับก็จะมีการเบรกที่มอเตอร์ช่วยเหนี่ยวนำแล้วก็ตัวเบรกที่เป็น physical brake แบบนี้เพิ่มความปลอดภัยไปได้อีกและนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะฮะของ Momen Together Extreme คันสีขาวแดงคันนี้นะฮะเดี๋ยวต้องเตรียมนำส่งลูกค้า ถ้าใครอยากได้หรือสนใจตัวนี้ทักมาหาเราได้นะครับ มีตั้งแต่ไซส์ล้อ 10 นิ้ว 11 นิ้ว 12 นิ้วนะฮะ เริ่มต้นที่ล้อ 10 นิ้วเนี่ยราคา 55,000 บาท ก็สามารถเล่น Momen Together Extreme ได้แล้ว เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะครับสกิดทักมาถามรายละเอียดเราว่าชอบล้อไซส์ไหน ส่งรูปมาให้ดูหน่อย หรืออยากได้สเปคแบบไหนใช้งานแบบไหนระยะทางเท่าไหร่ ลองทักมาปรึกษาดูแล้วเดี๋ยวเราจัดสเปคตามแบบที่คุณต้องการได้เลยนะฮะ อย่างคันนี้นะฮะเป็นระบบ 60 โวลต์ล้อ 12 นิ้วขับเป็น Dual Drive แล้วก็จัดแต่งเต็มๆแบบนี้นะฮะสมรรถนะตามที่บอกจบที่แสนกลางๆ เอาไปเที่ยวสนุกๆ ได้เลยนะฮะ ถ้าใครสนใจ Momen Together Extreme อย่างนี้ ทักมาเลยเลยที่ Momentech นะฮะ ดูแลโดยศูนย์บริการด้วยทีมงานมืออาชีพด้านนี้โดยเฉพาะทุกจริตสกิดมาฮะ